สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่หมอจะมาเปิดไพ่นะคะ ในหัวข้อสถานการณ์ต่อไปของคุณและเขานะคะ จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะคะก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะที่เราได้เข้ามาดูกับคลิปนี้นะคะแล้วก็ได้มาเจอช่องของพี่หมอนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังงานชายหญิงศักดิ์สิทธิ์นะคะ Divine Feminine Divine Masculine นะคะ มีแรงดึงดูด สูงมากๆเลยนะคะสำหรับช่องของเราโอเคค่ะเพื่อนๆของเรามาดูกันต่อเลยนะคะกับหัวข้อของเรานี้นะคะ ก่อนอื่น ต้องเช็คก่อนว่าเขาคนนี้เนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ ใช่คนนั้นของคุณหรือเปล่าคนที่คุณกำลังคิดถึงนะคะ ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะและครูบาอาจารย์ โปรดบอกถึงสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะการ take action จากเขาคนนั้นของคุณนะคะ จากนี้ไปนะคะ พี่หมอให้อีกไม่เกิน1เดือนนี้นะ 1-30 วันหลังจากดูคลิปนี้นะคะ เขาคนนั้น จะทำอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้กับคุณก่อนอื่นขอดูก่อนนะคะว่าเขาคนนี้มีลักษณะอย่างไรนะคะ เขาคนนี้มีลักษณะอย่างไรคะ โอ้ใบแรกมาเลยค่ะคนไกล คนทางไกล long distance love นะคะ6ดาบค่ะ คนคนนี้ พี่หมอว่าเขาเป็นคนไกลแล้วเขาก็กำลังอยากจะเดินทางด้วย นะคะเป็นคนไกลอาจจะต้องทำงานเกี่ยวกับการเดินทางแบบนี้ได้ค่ะ นะถึงไม่ไกลกันเนี่ยเขาทำงานที่จะต้องเดินทางตลอดอะนะคะ เหมือนกับว่า พี่หมอ ดูจากพลังงานเขานะ เหมือนอยากจะมารับคุณไป หรือกำลังที่จะ เดินทางมาพบมาเจอนะคะ อยู่ไกลกัน long distance love สี่ถ้วยคนที่มีเสน่ห์นะคะหน้าตาดีเชียว แต่ รักคนยาก เห็นไหมคะ นั่งกอดอกหลับตาเลยอะเนาะแต่เขาก็ใช้ชีวิตของเขาชิวๆ นะคะคนคนนี้เนี่ยไม่ว่าใครจะมายื่นถ้วยให้เขาสักกี่ใบก็แล้วแต่นะ เหมือนเขาจะไม่สนใจอะเขารอคอยอะนะคะไพ่สี่ถ้วยคือการรอคอยนะคะมาต่อจากไพ่หกดาบนั่นก็หมายความว่าเขาเนี่ยรอคอยการเดินทางค่ะ หากคุณกับเขานะเคยพูดกันนะคะหรือเคย บอกกันไว้นะว่า จะเดินทางมาหากันฉันจะเดินทางมาหาคุณหรืออยากให้คุณเดินทางไปกับเขาใดๆนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เขาพูดมาเนี่ย เรื่องจริง นะและถ้าเขาบอกคุณว่าเขาไม่ได้มีคนอื่นนะคะมีแค่คุณนะ only you แบบนี้นะคะ ก็จริงเหมือนกัน คนคนนี้ดูท่าจะหยิ่ง หน่อยๆด้วยนะคะ มี พี่หมอสัมผัสได้ถึงคนที่แบบ รักคนยากแล้วก็มีพลังงานความมั่นสักนิดนึงอะนะคะโอ้ The Empress นะคะ The Empress ราชินีของราชินี จริงๆเขาก็สมควรจะมั่นใจของเขาอยู่หรอกนะ เพราะว่าถ้าเขาได้ พลังงาน The Empress เนี่ยที่เป็นที่รักของเขาเนี่ยนะคะ ก็คือ คงไม่มีพลังงานไหนเทียบได้แล้วล่ะนะ The Empress นะคะ เป็น มารดาของราชินีทั้งปวงนะคะ เรียกง่ายๆเนาะแม่ทุกสถาบันนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ perfect ค่ะ นะคะ คุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หากเป็นผู้หญิง คุณมีพลังงานความเป็นแม่นะคะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นใจดี อีกทั้งคุณก็ยังเขาเรียกว่ามีความเด็ดขาดอยู่ในตัวตนนะคะ คุณทำงานเก่ง คุณมีเสน่ห์ แล้วคุณก็เป็นคนที่มั่นคงในความรัก รักเดียวใจเดียวมากๆเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่ คนคนนี้ ไม่อาจหาใครแทนได้ หากเขาเคยพูดกับคุณนะ พี่หมอมองว่าคนไกลคนนี้ถ้าเป็นคนต่างชาติ ต้องมีบ้างแหละ ประโยคที่ว่า you are my everything หรือ you are the best อะไรแบบนี้ค่ะ the best of the best แบบนี้เลยนะคะ เพราะ หากพลังงาน The Empress ขึ้นมาเนี่ย ก็แน่นอนเลยว่า ในใจเขาไม่มีใครอีกแล้วนะคะ โอ้ The High Priestess ราชินีพระจันทร์นะคะ หรือนักบวชหญิง คุณนะคะ เขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่ายังไงนะ เป็นคนที่มีสัมผัส แล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อใจ The Empress The High Priestess นะคะ พลังงานแบบว่า ทะลุประหลอดอะ พี่หมอต้องพูดแบบนี้ ครบเครื่องนะคะ The Empress ก็ว่า perfect แล้ว นะ The High Priestess เข้ามาอีก คุณทั้งมีเสน่ห์ต่อใจเขานะคะ และมีเสน่ห์แบบลึกลับด้วยนะ คุณเป็นคนที่เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่ากำลังคิดอะไรทำอะไร เขาเคยอาจจะบอกคุณนะว่า ทำไมกลางวันเป็นอีกอย่าง กลางคืนอีกอย่างนะคะ ไม่ใช่อาการของ ไบโพล่านะ มันไม่ใช่ emotion แต่มันคือ เขาเรียกว่าเป็น เป็นสิ่งที่ อยู่ภายในค่ะ เหมือนกับคล้ายๆว่าคนที่มีพลังงานของคนที่คาริสมา คนที่มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ คนที่เกิดมาเพื่อ คือเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ มีเสน่ห์ต่อใจ ลึกลับ น่าค้นหา แบบนี้ค่ะ เหมือนกับบางครั้งเขาก็ดูคุณออก แต่บางครั้งก็ไม่ใช่เลยนะคะ พลังงานดีงามมากๆนะคะเนี่ย หากคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูนะคะ คุณนะคะกับคนที่คุณรักนั้นอยู่ไกลกันนะคะ ตัวคุณนั้นนะคะรอคอยที่จะได้เดินทางไปพบกับเธอนะคะ ผู้เป็นที่รักของคุณ คุณหลงเสน่ห์ในตัวเธอมากนะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่า ไม่ว่าคุณนะจะ มีใครเข้าหาแค่ไหนนะคะ บุคลิกมีเสน่ห์ หรือถูกตาต้องใจนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดมากแค่ไหน แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะพลังงานอันเป็น แบบ ความ เสน่ห์ ร้อนรุนแรงของเธอคนนี้ได้เลยอะนะ บางครั้งเธอเหมือนใจดี แต่ถ้าหากคุณดื้อกับเธอนะคะ เธอก็ เหมือนกับแกว่งดาบรอคุณแล้วอะนะ คุณอาจจะ มองว่าเธอเนี่ย เป็นได้ทุกอย่าง เป็นได้ทั้งเพื่อนคุณ เป็นได้ทั้งพี่ เป็นได้ทั้งน้องสาวแสนดื้อนะ พี่สาวที่ดุดันนะคะ เป็นเพื่อนที่จริงใจนะคะ และอาจจะเป็นคุณแม่ด้วยซ้ำที่คอยดูแลและปกป้องคุณ รวมถึงเป็นคนรักที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่สามารถมีใครเข้าถึงเธอได้ง่ายๆด้วย พี่หมอมองว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูคลิปนี้ คุณภูมิใจนะเนี่ย พี่หมอรับรู้ได้เลยว่าคุณภูมิใจที่มีเธอคนนี้เป็นที่รัก แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าเธอรักแค่คุณ ก็มีแค่คุณนั่นแหละนะ ถึงจะดูลึกลับนะคะ ดูจะไม่ค่อยเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณรู้ แต่เวลาที่เธอแสดงความรักให้กับคุณนะคะ คุณสัมผัสได้ถึงความจริงใจที่เธอมีให้ แล้วเธอก็ไม่ได้ทำแบบนี้กับใครด้วยนะคะ มันถึงทำให้พลังงานของคุณเนี่ย อยากที่จะ หยุดหัวใจไว้ที่เธอ เป็นการรอคอยจริงๆนะคะ คนทางไกลค่ะ รอคอยการเดินทาง รอคอยการสื่อสาร พูดคุยเจรจานะคะ พวกคุณ ยังไม่ได้เจอกันนะ เป็นพลังงานของคนที่ยังไม่ได้เจอกันอะ คือเจอหน้ากัน เห็นหน้ากัน แต่เหมือนกับยังไม่เคยเจอ ตัวตนที่ แท้จริงของกันและกัน ทางกายภาพอะไรประมาณนี้นะคะ คุณรอคอยที่จะได้พบกันและกัน เขาอยากเดินทางมาหาคุณค่ะ นี่มีไพ่การเดินทางแล้วก็ไพ่การรอคอยเกิดขึ้นนะเนี่ยนะคะ แต่พี่หมอว่าการรอคอยมันอยู่ที่คุณ แต่การเดินทางมันอยู่ที่เขา เหมือนเขากำลังใกล้เข้ามาแล้วนะคะ นะ เหมือนเขารอเวลานี้มานานแล้วด้วย เขาคนนี้รอเวลาที่จะเดินทางมาหาคุณนานแล้ว เนี่ยพี่หมอให้เลยตั้งแต่เดือนเมษายน พฤษภาคม มิถุนายนนี่นะคะ 4 และ 6 เนี่ยนะ 4 ถึง 6 4 ถ้วย 6 ดาบ ไม่เกินเดือน 4 เดือน 5 เดือน 6คุณและเขาจะได้พบกัน ถ้าใครได้พบกันแล้วนะคะ มาเจอกับคลิปนี้ก็คอมเมนต์ได้นะThe Hermit ขึ้นมานะคะ เขาคนนี้อาจจะเกิดเดือนกันยาหรือเกิดราศีกันก็ได้นะคะ ทีนี้ เขาเป็นคนที่เงียบๆนะ แล้วเขาก็เงียบๆแต่ว่าส่องคุณนะคะ เห็นไหมคะ ตะเกียงนี่สว่างจ้าเลยนะ ทำเป็นยืนหลับตานะคะ แต่ที่จริงก็ส่องตะเกียงอยู่นะคะ เหมือนคนคนนี้เป็นคนที่นิ่งๆ นี่ไม่พูดคุยกันแล้วหรอ หรืออาจจะคุยกันน้อยเหลือเกินอะนะ ที่ผ่านมาอาจจะเคยเงียบใส่กันนะคะ เล่นเขาเรียกว่าเกมจิตวิทยาใส่กัน ต่างคนก็ต่างรอคอยกันและกัน รอคอยด้วยความเงียบ แต่ทำไมรู้สึกถึงสัมผัสถึงกันและกันได้ล่ะ ใครคนนี้เขาขี้หึงค่ะ ขี้หวง หวง หึง นะคะ หวงแหนคุณมากๆ ถ้าคุณยังไม่รู้นะ คุณรู้ไว้เลยนะคะเนี่ย แล้วเขาก็จะไม่ยอมเสียคุณให้กับใครด้วยเนี่ย 4 ถ้วย 4 เหรียญนะคะ หึงอยู่แบบในมุมของตัวเองเงียบๆ เขาอาจจะไม่ใช่คนกระโตกกระตาก แต่ถ้าเขาเงียบไปเมื่อไหร่ให้คุณรู้ไว้เลยว่า เริ่มจะไม่พอใจแล้วนะคะ เพราะเขาส่องคุณไง มองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยอะ โดดเด่นสุดๆเลยค่ะ พี่หมอดูพลังงานเขานะ มองว่าเขาอยากพาไปรู้จักกับคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ เคยบอกกับคุณหรือยังนะคะ ถึงเขาจะเงียบไม่พูดนะ แต่บอกเลยว่าเขาไม่เคยปล่อยให้คุณคลาดสายตาเขาเลยอะ เนี่ย เห็นไหม ใครคนนี้มองว่าคุณคือชัยชนะ มันคือความภูมิใจเนี่ย 6 ไม้เท้านะคะ ความภูมิใจในตัวคุณ เขาภูมิใจที่ได้เป็นคนรักของคุณ ใครคนนี้ พี่หมอมองว่า ยังไง ได้ลงเอยกันนะ ไพ่ประสบความสำเร็จไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่ง victory นะคะ โอ้ มีไพ่การรอคอยเยอะมากขึ้นมาถึงสองใบนะการรอคอยนะคะแล้วก็การสื่อสารผ่านทางโลกโซเชียล แล้วตอนนี้พี่หมอว่าคุณก็ดูเงียบๆไปหรือเปล่าเนี่ยนะคะคนคนนี้เขารอให้คุณทักเขาไปอยู่นะ ถ้า เหมือนกับมีงอนๆกันอยู่นะคะ ใครคนนี้ เขาก็รอคอยคุณนะคะ รอคอยให้คุณทักไปหรือจะแค่กดไลค์ก็ยังดีอะไรก็ได้ส่งสัญญาณให้เขาเนี่ยนะคะเขาอยากคุยกับคุณน่ะนะคะ6ถ้วยโอ้โห สวยงามนะคะ คุณและเขาหาก ไม่เคยพบเจอกันนะตามไพ่ที่พี่หมออ่าน คุณทั้งคู่นะคะเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่อดีตภพชาติ รู้ไหมทำไมถึงเป็นพลังงาน ขนาดนี้ เพราะคุณทั้งคู่นะคะต่างมีมุมที่ เหมือนหยินหยางคุณเห็นไหมคะว่าพลังงานของเขาเนี่ยเป็น The Hermit นะคะเป็นพระฤาษี และพลังงานคุณน่ะ ก็เป็น ราชินีพระจันทร์เป็น เขาเรียกว่านักบวชหญิง พวกคุณสามารถ คุยกันผ่านความเงียบได้อะนะคะ บางทีเขาหึงเนี่ยคุณรู้นะ ถามว่าคุณจะง้อไหมหรือว่าจะทำอะไรที่แบบ คล้ายๆกับเด็กๆน้อยๆ ตามง้อคนรักขี้หวงอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่ะ คุณก็ นิ่งๆเลย เพราะคุณรู้ตัวเองดีคุณรู้คุณค่าในตัวเองดี คุณรู้ว่าที่เขาหึงเพราะว่าเขารักคุณแต่ไม่ใช่หึงเพราะว่าคุณทำแบบนั้นจริงๆนะคะ ใครคนนี้เขาเชื่อใจคุณค่ะแต่เขาแค่ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคุณหรือแม้กระทั่งคอมเมนต์ใต้ภาพคุณแบบนี้เลย มันถึงเป็นพลังงานของการปกป้องดูแล The Empress นะคะสุดท้ายแล้วถ้า The Empress ไม่ถูก หวงแหน ก็รู้สึกว่า จะไม่ค่อย ประสบความสำเร็จในการเป็น Empress เท่าไหร่ นะคะไม่ได้บอกว่าการหึงหวงหวงแหนคนรักนี่เป็นเรื่องที่ เห็นด้วย 100% แต่ เพราะใครคนนี้เขาเห็นว่าการที่มีคุณในชีวิตนั่นคือชัยชนะ แปลว่าการหึงหวงของเขาเนี่ย มันก็คือต้องการที่จะ ให้เกียรติคุณ แล้วใครคนนี้ก็เห็นคุณเป็นเหมือนกับถ้วยรางวัลอะที่เขารอคอยมานานแสนนานเนี่ยนะคะ ถ้วยอื่นๆเขาไม่เอาเลยเนาะดูสิ พลังงาน4ถ้วย6ถ้วยรวมกันก็พอดีเลย10ถ้วยนะคะ10ถ้วยการสร้างครอบครัว นะคะถึงตอนนี้จะยังไม่ขึ้นแต่พี่หมอมองว่าพวกคุณน่ะผูกพันกันแบบ มาเนิ่นนาน นานแสนนาน เหมือนกับไม่สามารถที่จะ ปฏิเสธใจตัวเองได้อีกแล้วนะคะถึงจะเงียบไปก็เถอะ เนี่ยตอนนี้พี่หมอว่าน่าจะเงียบกันอยู่นะ แต่ไม่ใช่ว่าเงียบเพราะว่าไม่รักกันถึงคุณจะงอนกันพี่หมอรู้สึกได้ว่ามันเป็นอะไรที่ เข้าใจสถานการณ์มากกว่าแล้วก็ใช้ชีวิตปกติปัจจุบันไปเรื่อยๆอยู่กับปัจจุบันอยู่กับวันนี้อยู่กับเขาเรียกว่าณขณะนี้ณปัจจุบันขณะ ถึงเวลาเมื่อไหร่พวกคุณจะรู้กันเองแบบนี้เลยพวกคุณยังมีความรักผูกพันแน่นแฟ้น นะคะเหมือนกับใช้พลังงานกดแรงดึงดูดนะคะก็คือรอแบบไม่รอไม่ได้จดจ่อนะคะแต่ในใจรู้ว่า กำลัง เขาเรียกว่า เรียกร้องหาใคร นะคะ มันเป็นเสียงที่ก้องอยู่ในใจนะแต่พวกคุณเนี่ยได้ยินกันเองนะคะนี่แหละเป็นแรงดึงดูดมหาศาลเลยที่จะส่งไปให้จักรวาลรู้ถึงสิ่งที่พวกคุณต้องการนะคะโดยไม่ใช่แสดงออกทางการกระทำหรือว่าทาง สภาวะอารมณ์ที่เป็นเรื่องราวของโลกมนุษย์อะ ถ้าแสดงอารมณ์ออกมามันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าอย่างที่บอกค่ะ อารมณ์นั้นก็ไม่มีอยู่จริงเนาะมันก็เป็นแค่สิ่งที่มากระทบนะคะแต่ถ้า มันมาจากจิตข้างในนะคะจิตที่ เรียกร้องหากัน หวงแหนกันนะคะ เราก็อยากที่จะปกป้องความสัมพันธ์นี้ มันจะเป็นสิ่งที่ มีแรงสั่นสะเทือนมหาศาลเลยนะคะ ให้จักรวาลเนี่ยตอบสนองความต้องการของคุณนะคะในขณะที่คุณเป็น The High Priestess ด้วยอ่ะ คุณมีเซนส์มีสัมผัสจิตวิญญาณคุณมันเหมือนกับ คอนเน็กกันแล้วอะนะคะ คุณเคยรู้สึกว่าเขามากอดคุณไหมอะ นอนๆอยู่ขนลุกอะไรแบบนี้รู้สึกบ้างหรือเปล่าเอ่ยนะคะเพราะว่า พี่หมอมองว่า ทั้งเขาแล้วคุณนั่นแหละนะคะสัมผัสถึงกันได้แบบ แค่คิดถึงกันหรือแค่หึงหวงหรือว่าเขารู้สึกมีความโกรธคุณก็อาจจะร้อนวูบวาบ แถบ สันหลังแล้วอะนะคะเพราะเขาขี้หึงไงเนาะมาดูต่อ Judgment ค่ะการตื่นรู้การตระหนักรู้การป่าวประกาศการเปิดเผยเห็นไหมคะพี่หมอบอกว่าเขาอยากพาคุณไปแนะนำกับคนที่บ้านให้รู้จัก เนี่ยเห็นไหมการป่าวประกาศ พี่หมอว่าไม่ใช่แค่คนที่บ้านด้วยนะเนี่ย เพื่อนฝูงนะคะ ครอบครัวโลกโซเชียลเนี่ย ประมาณว่าของรักของข้าแบบนี้เลย เรื่องนี้ เขาเรียกว่า โลกต้องรู้ <laughs> นะคะ พลังงานเขาตอนนี้นะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน ไม่ใช่น้อยๆด้วยนะ ต้องบอกว่าปัญหารอบด้านเลยแหละ อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับการต้อง แก้ปัญหาให้คนอื่นนะคะ หรือตอนนี้งานที่เขาทำอะค่ะ มันหนัก แล้วก็มีปัญหา คือถ้างานหนักมันต้องเป็น10ดาบนั้นอะงานหนัก แต่เนี้ยมันคืองานที่เขาจะต้อง แก้ปัญหา แล้วเขาก็รอคอยคิดถึงคุณนะคะ ไม่สนใจใคร หวงแหนคุณ แล้วงานหนักด้วย คุณอาจจะพูดกันน้อยลงเพื่อที่อยากจะให้ เขาพักผ่อนก็ได้นะ เพราะพี่หมอมองว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่า มันไม่มีพลังงานการขัดแย้งอะไรขึ้นมาแหละ ไม่มีเลย มีแต่ตัวเขานะคะที่ อยู่ห่างไกลแล้วก็ ถ้า ไม่ใช่เรื่องงาน เขาก็ไม่ลืมตาเลยเห็นไหม ทั้งสี่ถ้วยเนี่ยผู้ชายหลับตานะคะ The Hermit ฤาษีหลับตา แต่ก็มีการส่องไฟอยู่ มีแต่สิ่งที่มองเห็นแล้วจะหึงหวงก็คือเนี่ย ถ้าลืมตาแล้วจะหึงหวงเลย นี่ไงสี่เหรียญ ฮะ แล้วก็ลืมตาทำงาน แล้วก็ลืมตามองไปทางไกลๆรอคอย หากเวลาที่อยู่คนเดียวอยู่นิ่งๆ ก็คือ ไม่ได้สนใจใคร Magician ค่ะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาดนะคะ พี่หมอมองว่าเป็นพลังงานของทั้งคู่เลยแหละ พวกคุณมีศีลเสมอกัน เหมือนกับเวลาเขาพูดอะไรมา คุณก็ตอบโต้ได้ คุณรู้ คุณตอบคำถามเขาได้ เขาก็ตอบคำถามคุณได้ ทุกเรื่องที่คุณต่างคนต่างสนใจ กลายเป็นว่าเป็นสิ่งที่พวกคุณเคยเรียนรู้กันมาก่อนที่จะเจอกันแล้ว เพลงที่ฟังก็สามารถร้องต่อกันได้ หรือเรื่องที่เขาไม่คิดว่าคุณจะรู้ แต่คุณกลับรู้ในเรื่องที่เขาสนใจ แบบนี้ค่ะ เหมือนพวกคุณให้ความรู้กันและกันได้นะ พวกคุณเป็นเหมือนของขวัญของกันและกัน คนคนนี้พี่หมอว่าเขามีเตรียมอะไรมาให้คุณด้วยนะ คุณรอรับของขวัญจากเขาได้เลยนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยมีซุ้มแต่งงานด้วยนะ พี่หมอมองว่าถ้าไม่ใช่ของแบบที่เป็นอสังหาริมทรัพย์อะหรือว่าสังหาก็แล้วแต่บ้านหรือรถอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นเงินก้อนใหญ่หรือไม่ก็เป็นการขอแต่งงานไปเลยอะนะคะ เห็นไหมบอกแล้วคุณคือสิ่งมีค่าของมีค่าสำหรับเขาแบบ rare item เลยอะนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาพลังงาน ไม่ใช่ว่าพลังงานเขาแบบ จะด้อยไปกว่าเลยนะ แต่เพราะว่าพวกคุณเกิดมาคู่กันไงนะคะ คุณแบบมีคุณค่าต่อหัวใจเขาเนี่ย มานานนับชาติไม่ถ้วนอะ คนคนนี้กำลังสู้เพื่อคุณอยู่ค่ะนะ Fight for you นะคะ Fight for love กำลังฟันฝ่าเผชิญกับอุปสรรค อัศวิน ดาบนี่หันหน้าไปทางเหรียญพี่หมอว่าเขากำลัง เหมือนกับกำลังจะเขาเรียกว่า เผชิญอุปสรรคแล้วถ้าเขาทำได้นะผ่านได้นะคะเนี่ยงานหนักๆเนี่ยเขาจะได้โชคก้อนใหญ่ด้วย นี่เขาก็มันจะได้เงินก้อนใหญ่นะพี่หมอมองว่าเพราะว่าอัศวินหันหน้าเข้าไปทางเหรียญเนี่ยแล้วดูเห็นไหมคะตัวพาหนะเนี่ยที่เป็นม้าเนี่ย คือหน้าเอาจริงเอาจังกว่าอัศวินอีกนะ พี่หมอว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะส่งจิตหรือว่าเล้าเขาอะให้แบบ สู้สิลุกขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะสู้เพื่อสิ่งที่รักนะคะประมาณว่า หากไม่สู้เพื่อสิ่งที่อยากจะได้มาก็อย่าเสียน้ำตากับสิ่งที่ต้องเสียไป มันเป็นฟีลนี้เขาก็เลย เนี่ย จากที่เงียบๆเป็นฤาษีนะคะเอาแต่ส่อง ก็ เหมือนกับ คนเก่งนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะ แต่เขาจะเงียบๆนะไม่ค่อยจะพูดหรอกอาจจะพูดเยอะแต่กับคุณนั่นแหละนะคะ แต่ไงพลังงานผูกพันกันมาแน่นแฟ้นนะคะ ใครที่มีสถานการณ์เป็นแบบนี้นะคะ คนที่มาดูช่องของเราเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังงานนี้แหละคนรักในอดีตชาติ twin flame นะคะที่ถูกดึงดูดเข้ามาเพราะว่าสัญญาณมันจูนกันพี่หมอเข้าใจ ทีนี้ หากอยากดูดวงส่วนตัวก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ตอนนี้บางทีมีพลังงาน ที่เป็นแบบ feminine เข้ามาเยอะนะคะอาจจะต้องคือคิวอะ ไม่ใช่ว่าต้องต่อคิวข้ามวันได้รับคลิปภายในวันเลยนะคะภายในวันนั้นเลยถ้าเป็นวันนี้ก็คือได้ดูภายในวันนี้พี่หมอก็จะเปิดแบบนี้ค่ะเป็นคลิป ส่วนตัวอัดให้เลยเปิดคลิปสดๆเปิดไพ่สดๆนะคะแล้วก็ส่งเป็นคลิปให้คุณนะคะไม่ได้โทรหาไม่ได้อะไรแต่ว่าเรียกพลังงานคุณคุณจะได้ยิน พี่หมอเรียกชื่อคุณแล้วก็เปิดอ่านให้เหมือนคลิป YouTube แบบนี้เลยคุณจะได้เป็นเขาเรียกว่าคลิปส่วนตัวส่งให้ทางไลน์นะคะแล้วก็สามารถเก็บไว้ดูได้แบบเขาเรียก มันมีวันหมดอายุ1ปีหลังจากวันที่ส่งให้นะคะก็จะเป็นพลังงานแบบนี้เปิดดูแบบ full option เปิดให้5สำรับแล้วก็มีไพ่ข้อความจากเขาอีกสำรับหนึ่งก็เป็น6สำรับนะคะเป็นโปร full option เนาะก็สนใจก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วกันนะคะทำตามขั้นตอนแล้วก็ ถ้าพี่หมอตอบรับแล้วว่าเรารับคำทำนายภายในวันนี้ก็คือให้คุณรอได้เลยนะคะได้รับแน่นอนชัวร์ๆเลยนะคะ โอเค แล้วมาดูต่อดีกว่าว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะจะ take action อะไรไพ่ใต้สำรับอ้าวมาใต้สำรับจริงๆด้วย ตอนนี้เหมือนกับว่า เถียงกันอยู่ <laughs> เป็นพลังงานของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะมีปากมีเสียงกันอาจจะเขาเรียกว่า ลิ้นกับฟันอะนะคะแล้วต่างคนต่างไม่ง้อกันด้วยนะเนี่ย นะคะไม่ง้อแต่คนคนนี้เงียบไปคือเวลาโกรธอะเขาชอบเงียบ แต่ว่าหึงกำหมัดแล้วอะนะ แต่สำหรับคุณถ้าเวลาทะเลาะกับเขาคุณก็เงียบไป แต่ไม่ได้มีพลังงานอะไร toxic เลย เงียบไปก็ไปอ่านหนังสือไปทำอะไรของคุณแบบไปทำสวยไปอะไร ไม่ได้มีพลังงานความกังวลใจอะไรเกิดขึ้น นะคะ ถ้าทะเลาะกันเงียบกันไปนะคะ พลังงาน ตัวเขานั่นแหละ มันจะมีความ ร้อนรน นะคะ พลังงานผู้ชายจะมีความร้อนรนมากกว่าผู้หญิงนะคะ อาจจะเผลอพูดให้กันและกันเสียใจนะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องคำพูดนั่นแหละ โอ้ The Fool เขาอยากพาคุณออกเดินทางค่ะ คุณเตรียมตัวออกเดินทางได้เลยนะเนี่ยนะ คนคนนี้เขาจะมาเหมือนกับว่าเขารอคอยให้ตัวเองเนี่ยได้เป็นอิสระ หรือว่าเขาอาจจะมีเขาเรียกว่าภาวะการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ 5 ดาบ เพราะไพ่อยู่ใต้สำรับเนาะ เขาอาจจะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็เลยเอามาลงที่คุณแบบเนี้ย แต่ถามว่าคุณหาได้แคร์ไหม พลังงาน The High Priestess กับ The Empress นะคะ เข้าใจอยู่แล้ว บางทีเขาอาจจะไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน แล้วอยู่ดีมาแบบหงุดหงิดนะคะ หัวร้อนใส่คุณ คุณก็รู้แล้ว โอเค งั้นฉันเงียบดีกว่านะคะ ทีนี้ใครคนนี้เขารอคอยการเป็นอิสระ เนี่ย อย่างที่พี่หมอบอก สถานการณ์ตอนนี้เขาอะเหมือนงานเขาแบบมันรัดตัว มันมีปัญหาเยอะนะคะ เนี่ย แล้วก็อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอีกด้วยอะมันรอบด้านเลยไงนะคะ แต่คุณไม่ต้องห่วงหรอก คนคนนี้นะ ถ้าขึ้นมาแบบเนี้ย ได้รับ เขาเรียกว่าเขาจะผ่าน ไปได้แน่นอนนะคะ คุณทั้งคู่อาจจะเป็นคนที่รักสัตว์นะคะ น้องหมาน้องแมวได้ด้วยนะคะ ผ่านไปได้แหละ เนี่ย แต่เขาจะเดินทางมาหาคุณ พี่หมอมองเลยนะ Chariot ค่ะ การเดินทางนะคะ ดูแล้วน่าจะมีการแบบ booking นะคะ air ticket แล้วหรือไม่ก็แบบ ดูตารางแล้วอะนะ เนี่ย เด็กถือถ้วย เขารักคุณ รักคุณหมดหัวใจอะแหละ เนี่ยนะคะ เด็กถือถ้วย คนที่มีความรักให้แบบไร้เงื่อนไขอะนะคะ พลังงานความรักของเด็ก ใจเขาบริสุทธิ์ใจต่อคุณ เด็กถือถ้วย แล้วก็1ถ้วยนะคะ ถ้าจะให้พูดเป็นอย่างอื่นก็ ไม่ได้แล้วนะคะ รักมากเธอคนเดียว แล้วก็10ถ้วย มาเลยนะคะ จัดเต็มมาเลย พลังงานส่งมาแบบว่าอยากจะให้รู้เลยว่า อยากให้รู้ว่ารักมากแค่ไหน เขาอยากมีลูกกับคุณด้วยนะ อยากให้คุณท้องอะ่ะ เพราะว่าเนี่ย The Empress เป็นพลังงานของคนที่พร้อมเป็นแม่แล้ว หรือเขาก็มองว่าคุณแบบ ต้องเป็นแม่ของลูกเขาละนะ เนี่ย มีสวนสวยนะคะ สายรุ้งพัดผ่าน มีบ้านหลังโต เด็กน้อยหัวโปกวิ่งเล่นกัน2คนนะคะ ผู้ชายผู้หญิง นี่เขาหึงคุณจริงๆนะ ส่งพลังงานมาแบบนะคะ ทั้งห่วงคุณแล้วก็หลงเสน่ห์คุณด้วยเนี่ย ไพ่ The Devil ขึ้นมาใต้ สำรับ ขนาดว่าต่อให้จะแต่งงานกันหรือว่าให้คุณเป็นแฟนเขาคนเดียวแล้ว แล้วเขาก็รู้ว่าคุณนะคะ ไม่มีวันที่จะนอกใจเขา แต่เขาก็อดไม่ได้อยู่ดีที่จะแบบ หวงคุณน่ะ หวงคุณมากอะนะคะ ถ้าใครเข้าใกล้คุณนะพี่หมอว่าอันตราย <laughs> คนคนนี้นะคะน่าจะแบบเขาเรียกอะไรหยุมหัวเลยนะคะ คนคนนี้เขาหยุดที่คุณแล้วค่ะ หากเขาเคยมีพลังงานนะคะ คนที่เป็น Devil เนาะหากมีพลังงาน ในอดีต เคยเป็นคนแบบ bad bad นะคะ แนวอาจจะ อะไรก็แล้วแต่แหละนะ Devil อะนะคะ เขาเนี่ยหยุดแล้วที่คุณไพ่สี่ดาบเกิดขึ้นไพ่การหยุดการพักการเขาเรียกว่าหยุดหัวใจเอาไว้แล้วอะมันคือหยุดเลยเพราะว่าพี่บอกว่าอ่านว่าหยุดมันไม่ใช่การพักเพราะมาใต้ Devil กับ10ถ้วย คนคนนี้นะคะ หากคุณกับเขาได้ลงเอยกัน บอกเลยว่าทุกพฤติกรรมนิสัยที่เคยทำให้มีปัญหากันหรืออะไรก็แล้วแต่ห่างกัน แล้วเขาอาจจะเคยแบบเขาเรียกว่า freedom freedom นะ อิสระนะคะ ไม่ยึดติดผูกมัดที่ใคร หรืออาจจะเป็นคนที่อะไรก็แล้วแต่นั่นแหละ คุณก็ต้องรู้ดีเนาะคนของคุณนะคะ เขาจะหยุดเลย พี่หมอแค่พูดว่าเขาจะเลิกเจ้าชู้กันละกันนะ จะเลิกเจ้าชู้เลยนะ คือจะไม่มีอะไรที่มาให้เขารู้สึกทำให้คุณต้องสับสนในคุณค่าของตัวเอง หรือว่าไม่มีพลังงานที่ทำให้เกิดความกังวลใจอ่ะ เขาจะ ดูแลครอบครัวนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่ารักคุณไปจนตลอดเลย คนคนนี้ค่ะ โอเคนะคะสำหรับคนที่พบพลังงานคลิปนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะคะ คนนั้นของคุณนั่นแหละนะ สถานการณ์ต่อไปก็คือเขาจะเดินทางมาหาคุณค่ะ แล้วก็จะได้ลงเอยนะคะ เป็นครอบครัวกัน คุณเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่หลายอดีตภพชาติมาแล้วนะคะ เขาหึงหวงแล้วก็หวงแหนคุณมากๆนะคะ ก็คำเดียวเลยก็คือรักคุณนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ดีงามมากๆเลยเนาะพลังงานคนไกล คนขี้หวงนะคะ คนที่เงียบๆกันไป แต่ว่ามีความรักให้กันอย่างสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ มีการเชื่อมจิตนะคะ พูดคุยกันผ่านความเงียบได้นะคะ โอเค ก็ถือว่าเป็นความน่ารักที่เข้าใจกัน ค่ะ วันนี้ก็ให้หมอขอไปก่อนนะคะ พลังงาน Twin Flame ก็สนใจก็มาดูดวงส่วนตัว เจอกันใหม่นะคะ เจอกันเร็วๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ